ครูโบครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับโยชิ
ครูโบครับ ผมมีคำถามครับ ถ้าผมต้องการไหว้คนที่มีอายุไม่ห่างจากผมมากนัก ผมสามารถไหว้ท่าเดียวกับที่ไหว้ครูโบได้ไหมครับ
ก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าจะให้ถูกต้องแล้วเนี่ยจริง ๆ ก็คือเราจะมีท่าของการไหว้บุคคลทั่วไปที่เราเคารพนับถือ หรือว่าการไหว้ผู้ที่มีอายุมากกว่าเราเล็กน้อย เอางี้ละกัน เดี๋ยวครูสอนโยชิให้นะครับ ในท่านี้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง ให้ประนมมือและยกขึ้นพร้อมกับค้อมตัวลงเล็กน้อย โดยให้หัวแม่มือจรดปลายคาง ปลายนิ้วชี้แนบปลายจมูก ผู้ชายค้อมตัวลงเล็กน้อย ส่วนผู้หญิงก็ถอยเท้าที่ถนัดไปด้านหลัง พร้อมกับย่อตัวลงนิดหน่อยก็เพียงพอแล้วครับ โยชิจริงๆเธอไหว้สวยอยู่แล้วนะ ลองไปฝึกดูย่อนิดค้อมหน่อยปล่อยโป้งปลายคางเท่านั้นเองนะครับ รับรองเลยว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องชมแน่นอนนะครับ
โอ้โหท่านี้ ใช้ไหว้คนที่อายุแก่กว่าไม่มาก อย่างนี้ก็ต้องไหว้พวกพี่ด้วยสิไอ้น้อง
โอ้โห มาโปรดแสบเหลือเกินนะครับ คุณเนี่ย ครูจะบอกเลยว่าจริง ๆ แล้วท่านี้ถึงจะใช้กับผู้ที่มีอายุมากกว่าเล็กน้อย แต่ไม่ได้ใช้กับเธอเข้าใจไหม ถ้าอยากรู้ว่าวิธีการไหว้ทักทายเพื่อนๆทำยังไงเนี่ย ติดตามคลิปหน้ารู้ไหมงั้นตอนนี้มาโปรด เธอมาซ้อมไหว้กับโยชิแล้วกันนะครับ
รับทราบครับครูโบ